รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก
เมืองพระเจ้าใหญ่ ไร่นาสวนผสม ชมป่ายางสวย เลิศด้วยประเพณี วิถีธรรมนำทาง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพชัย บ้านกระนวน อำเภอซำสูง วัดโพชัยเป็นสถานที่ประดิษฐาน และมีหลวงปู่พระเจ้าใหญ่เป็นที่สักการะบูชา และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวซำสูงค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเพื่อนๆในโรงเรียนของเรามีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับการแซงคิว ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ พี่เคยมีประสบการณ์ในการแซงคิวไหมคะ
โดยส่วนตัวพี่พี่ยังไม่เคยนะคะ
ถ้าพี่พบเจอปัญหาการแซงคิว พี่มีวิธีแก้ไขยังไงคะ
อันดับแรกพี่ก็จะตักเตือนเขาก่อนค่ะ และไม่นำการกระทำของเขามา ทำนะคะ แล้วก็จะไปตักเตือนน้องๆคนอื่นอีกว่าเราไม่ควรทำแบบนี้นะคะ เพราะมันเป็นการเอาเปรียบคนอื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเคยมีประสบการณ์ในการโดนแซงคิวไหมคะ
เคยค่ะ
และน้องมีแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกนะคะ ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน ตัวเราจะไม่ไปแซงคิวคนอื่น แต่ว่าถ้าเราโดนแซงคิวเราก็จะบอกคนที่แซงคิวเราว่าการแซงคิวเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ยุติธรรมกับเรา เพราะเราควรได้รับสิทธินั้นก่อนค่ะ
พี่เคยมีประสบการณ์ในการโดนแซงคิวไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วพี่มีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างคะ
พี่ก็จะเตือนเขาค่ะว่าการแซงคิวมันไม่ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เคยมีประสบการณ์การโดนแซงคิวบ้างไหมคะ
เคยมีนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องไม่ควรครับ
แล้วมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงคะ
ก็จะไปตักเตือนเขาว่าไม่ให้ทำแบบนี้อีก เพราะมันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับรุ่นน้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผอ ท่านผอคิดยังไงเกี่ยวกับการแซงคิวบ้างคะ
การแซงคิวเนี่ยในมุมมองนะครับก็จะเป็นการ ทุจริต ในรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งโรงเรียนเราเนี่ย ให้ความสำคัญนะครับเรื่องของการต้านทุจริต โรงเรียนเราเนี่ยมีการจัดการเรียนรู้นะครับในการต้านทุจริต ทั้งบูรณาการและก็จัดเป็นรายวิชานะครับ เพื่อที่จะสร้างและก็ปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยมีความพอเพียง มีความซื่อสัตย์สุจริตสร้างวัฒนธรรมให้เกิดกับนักเรียนทุกคนเพื่อพัฒนาให้เป็นเยาวชนที่มีความ พร้อมมีความสมบูรณ์แบบของประเทศชาติต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการทุจริตคะ และท่านนายอำเภอมีแนวทางหรือนโยบายการป้องกันการทุจริตในหน่วยงานราชการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะในส่วนตัวของดิฉันในฐานะนายอำเภอซำสูงนะคะ เรื่องการทุจริตนี่เป็นภัยร้ายแรงของสังคมไทยไม่แพ้กับภัยอื่นเลยค่ะ เนื่องจากว่าการทุจริตจะนำมาซึ่งความเสียหายแก่รัฐซึ่งรัฐบาลเนี่ยรับเงินภาษีมาจากประชาชน ถ้าหากว่าหน่วยงานราชการนะคะมาทำทุจริตเสียเองเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายให้แก่ประชาชนและก็ภาครัฐ อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ซึ่งในส่วนตัวเนี่ยจะคัดค้านเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะคะ
การแซงคิวที่ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆ สามารถนำไปสู่การทุจริตในอนาคตได้ค่ะ ดิฉันนางสาวออนจิลาสาตื้อ ศูนย์ข่าวเยาวชนไทย โรงเรียนซำสูงพิทยาคม อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น รายงาน พวกเรา โรงเรียนซำสูงพิทยาคม ไม่เอาคอร์รัปชัน